สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นค่ะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ อัปเดต <laughs> นิดนึงค่ะ พอดีว่าช่วงนี้นะคะแม่ค้าก็จะอยู่ในขั้นตอนของการจัดร้านนะคะ <laughs> จัดร้านอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ จัดในส่วนของป่ามะม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ต้นใหญ่เลย อันนี้ลูกค้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างสูงค่ะ ประมาณ3 เมตรกว่านะคะได้นะคะ แล้วก็จะเป็นไซส์นี้ก็สูงเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นไซส์ประมาณนี้ขอเป็นมารับที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายราคาค่ะ หลักร้อยค่ะ หลักร้อย หลักร้อย ก็ ยังจัดร้านอยู่นะคะ นุชก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ยังจัดอีกเยอะเลยค่ะ ยังมีอีกเยอะเลย ไม้ผลนะคะ ไม้ผลหลายชนิดเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสามารถมาที่หน้าร้านได้เลยค่ะ พิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมานะคะ อันนี้ตะลิงปิง ถ้าตะลิงปิงก็จัดส่งได้ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ไซส์นี้ตะลิงปิงนะคะ เปรี้ยวจี๊ดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นผัก ตัวนี้ก็จะเป็นผักไซส์เล็กก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่ยังไงก็นุชขอเป็นที่หน้าร้านนะคะ <laughs> ยังจัดร้านไม่เสร็จค่ะ ล็อกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน สำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวนุช จะคัดแยกนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของไม้เตี้ยนะคะ นุชจะส่งได้นะคะ แต่เดี๋ยวขอเวลาอีกสักนิดนะคะ นุชยังจัดร้านอยู่ แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่ไม้สูงนะคะ ก็ขอเป็นที่หน้าร้านนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้เตี้ยนุชส่งได้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ